สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ก็เป็นวันที่หกครับที่พี่กำไร กับน้องข้าวปั้น พี่กำไรกับน้องกำปั้นครับไม่ใช่ข้าวปั้นพูดผิดโอ้ ทำไมเป็นข้าวปั้นตลอดเลยนะพี่กำไรกับน้อง กำปั้น เข้าสู่ การฝึกเพื่อจะเข้าสนามประกวดนะครับฝึกทุกอย่าง ฝึกสมาธิฝึกตากแดดนะครับเนี่ย ก็จะให้ตากแดดอยู่อย่างนี้ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับอาทิตย์แรก อาทิตย์แรกก็จะ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวพอ วันที่แปดนะครับวันที่แปดเราก็จะให้ตากแดดครึ่งชั่วโมง นะครับตากแดดครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้ยี่สิบนะยังเป็นวันที่หกอยู่ มันจะต้องเป็นวันที่เจ็ดวันที่แปดอีกของอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตากแดดยี่สิบนาที หลังจากตากแดดยี่สิบนาทีแล้วเราก็จะเอาเข้าร่มนะครับเข้าร่ม เข้าร่มทางโน้นครับ เข้าร่มไม้ ไปยืนในร่ม อีกสิบนาที นะครับอีกสิบนาทีเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ครบนะครับตอนนี้ยังไม่ครบยี่สิบนาที เดี๋ยวรอรอก่อนนะเดี๋ยวพี่น้องตอนเข้าร่มแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หลังจากอาบแดดยี่สิบนาทีเสร็จนะครับก็เอาเข้าร่ม เข้าร่มมา มายืนในร่มเขาจะไม่ยืนในแดดเลยนะครับพอเข้าร่มเสร็จเนี่ยเขาจะยืนนิ่งอยู่ใน ในร่มเลยเขาจะไม่ไม่ไม่โดนแดดอีกแล้วเนี่ย จริงๆใกล้ๆเขานี่ก็เป็นแดดเขาจะไม่ยืนนะครับเขาจะยืนเขา นิ่งอยู่ในร่มเลย โน่นกำไรตอนนี้กำไรเริ่มนิ่งแล้วนะครับ วันแรกๆเดินบิดซ้ายบิดขวาบิดไปบิดมานะวันนี้ กำไรเริ่มนิ่งแล้ว ก็อาบน้ำสองตัวนี้ก็สลับนะกำไรห้านาที กำปั้นห้านาที พออาบกำปั้นได้ทั่วห้านาทีแล้วก็กลับไปหากำไรอีกห้านาที แล้วก็กลับมาหาพี่กำปั้นอีกห้านาทีสลับอย่างเงี้ยครับอาบอยู่ทั้งหมดตัวละ ตัวละสิบห้านาทีนะครับ เราจะอาบตัวละสิบห้านาที ฝึกอย่างนี้นะครับทุกวันนะการอาบน้ำจะอาบสิบห้านาทีทุกวันครับ เราจะไม่ให้แช่น้ำนะครับไม่ให้แช่โคลน จะใช้วิธีการอาบน้ำให้ พี่น้องจะฝึกสามเดือนสองเดือนก็แล้วแต่ นะครับกำหนดเอาเอง แต่อาหารการกินนี่รับประกันได้นะครับว่าของเราไม่มีการกรอกอาหารเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ หญ้าฟางไม่มีการป้อนนะครับให้กินเอง เดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จกิจกรรม เรื่องการอาบน้ำ นะครับเราก็จะพาพี่น้องไปดู ตอนเขาอยู่ในคอก อ่าไปดูตอนเขากินอาหารนะครับ นี่คือการฝึกควายเข้าประกวด บอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับของผม ไม่ได้ฝึกเพื่อ อ่า คิดจะเอารางวัลอย่างเดียว เราฝึกเพื่อ อ่าทำให้พี่น้องดูว่าการ ดูด้วย เราฝึกเพื่อให้พี่น้องดูว่า เราจะพัฒนา ควายงามนะครับ เป้าหมายเราพัฒนาไปเป็นเพื่ออะไรอย่างไร ตอนนี้น้ำหนัก กำปั้นนี้ก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยโลนะครับ เดี๋ยว วันที่เข้าสนามประกวดเราจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าตอนไปเท่าไหร่ เพราะเรา ฝึกอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆนี้ให้กินเต็มที่นะครับ ให้กินอาหาร ตัววันละสามกิโล ฝุ่นข้าวโพดกินอิ่มเต็มที่ฟางกินอิ่มเต็มที่เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปดูเรื่องการกินอาหาร นะตอนนี้เราก็จะเป็นกิจกรรมการ ฝึกสมาธินะครับ ตอนอาบน้ำนี่เราจะโยงฝึกมัดโยงสูงๆนะครับ พี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ เราจะมัดโยงให้เขาแหงนหน้าขึ้น เพื่อเขาจะได้ยืนสง่า ยืนมีความเป็นสง่า อ่าแล้วอาบแดดตากแดดแดดกี่โมงนะพี่น้องอาจจะถามกันมา ว่า อ่าผมให้ให้อาบแดดช่วงสิบเอ็ดโมงเลยครับพี่น้องสิบเอ็ดโมงแดดเปรี้ยงๆเลย ให้เขาอาบแดดยี่สิบนาทีอย่าให้เกินนะครับ เกินเดี๋ยวเป็น heat stroke เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อกตายนะครับ ยี่สิบนาทีนี้กำลังสวยเลยครับกำลังดีเลยแล้วเดี๋ยวพอได้หนึ่งอาทิตย์เราก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง เราก็จะเพิ่มเป็นเออไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงพูดผิดเป็นครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง จะเป็นครึ่งชั่วโมง นะฮะเป้าหมายของเราก็คืออยากจะโชว์ผลงานการบรีดอยากจะโชว์ผลงานว่า คอกของเราเนี่ยครับ ทำควายจากแม่ธรรมดาธรรมดาเงินหมื่นมาเป็นควายพัฒนาแล้วน้ำหนักได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเออ นะมันเป็น ความภาคภูมิใจของการทำ ทำควายนะครับบรีดควาย เราก็เอาไปโชว์ผลงาน เราไม่ได้หวังเรื่องถ้วยรางวัลไม่ได้หวังเรื่องอามิสสินจ้างอะไรนะครับเราหวังว่า ได้โชว์ผลงานของเราว่าฟาร์มเรา ทำจริงนะครับทำจริงได้จริงยังไง อ่ะเดี๋ยว ทีนี้ก็นะจำเน้นตรงที่ว่าผมตากแดดตอนสิบเอ็ดโมงนะครับพี่น้อง สิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงแล้วแต่นะครับอยู่แล้วแต่จะว่างช่วงไหน อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบโมงครึ่งทุกวันนะครับแล้วก็ตากอยู่ ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีแล้วก็เข้าร่มสิบนาที อาบน้ำตัวละสิบห้านาทีสลับกันไปสลับกันมานะครับอาบตัวละห้านาทีแล้วก็สลับกันไป ห้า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 นะครับให้ครบสิบห้านาที นี่แหละครับเป็นการฝึกควายให้เชื่องถามว่าทำไมต้องตากแดด ตากแดดนะครับตากแดดเพื่อ เขาร้อนเขาอยากจะอาบน้ำทีนี้พอเขาเห็นน้ำ เขาก็อยากพอเราน้ำถูกตัวเขาเนี่ยเขาก็จะชื่นใจทีนี้เขาก็จะให้ความร่วมมือกับคนเขาก็จะคุ้นกับคนเขาก็จะเชื่อง นะเราฝึกอาบไหนแล้วไหนฟางไม่เอามา นะต้องต้องใช้ฟางทุกวัน เอ่อ ผลอาบก็คอยจะลืมครับต้องคอยย้ำสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ อ่าเนี่ยครับเราก็จะใช้เพื่อความ ขัดเขาขัดอะไรให้เอี่ยม เพื่อให้เขาเชื่องครับแล้วเขา อาบน้ำเนี่ยเขาจะคันเราก็จะใช้ฟางถูให้เขาหายคัน ทีนี้ครับยืนนิ่งนะดูกำปั้นยืนนิ่งกิ๊บเลยกำไรก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับเมื่อก่อนกำไรนี่โอ้ยเบียดซ้ายเบียดขวา เดี๋ยวนี้กำไรก็เริ่มนิ่ง แต่กำปั้นนี่นิ่งเป็นหุ่นยนต์เลยครับเนี่ยพี่น้องดูนะ กำปั้นนี่นิ่งมากครับเป็นหุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยพี่น้องมาดูตอนต่อไปเรื่องการกินอาหารนะครับ ไปเลยครับพี่น้องเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนการให้อาหาร เป็นยังไงนะครับตอนนี้หลังจากเจ้าชาญ อาบน้ำพี่กำไรกับน้องกำปั้นเสร็จเรียบร้อยก็พาเข้ามา พาพี่สองพี่น้องเข้ามาอยู่ในคอกนะครับ นี่ นะมาดูกันว่าเราให้อาหารยังไงสำหรับการฝึกควายเข้าเข้าประกวดนะครับ นี่ฝุ่นข้าวโพดนี่จะเต็มรางอย่างนี้ตลอดพี่น้อง ฝุ่นข้าวโพดนี่จะเต็มเลยครับ แล้วแต่จะกินเอามาตั้งนิดเอามาเทริม แล้วแต่จะกินนะเอาเทเทเทเลยเทลงไป ไม่ใช่เทตรงนี้ก่อน ถ้วยหนึ่งแล้วก็ไปเทให้ ทำอะไรถ้วยหนึ่งเออนี่ครับ ถ้วยหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับนาน ใส่ลงไป สองพี่น้องไม่แย่งกันกินครับต่างคนต่างได้คนละถ้วย กินเพลินเลยคนละสามถ้วยครับพี่น้อง คนละสามถ้วยนี่ก็จะไม่เต็มสามกิโลดีครับสองโลกว่าๆนะแต่ก็ให้กินแค่นี้ครับแล้วก็ฝุ่นข้าวโพด แล้วก็ฟางครับ นะเราก็จะไม่ให้เขาออกไปไหนครับจะอยู่ในห้องแคบๆนี่แหละห้อง ปกติห้องนี้จะเป็นห้องเหนี่ยวนำนะเขากินแล้วเขาก็จะเดินอยู่ในนี้เราก็จะไม่ให้ออกกำลังกายเยอะจะไม่ให้วิ่งไม่ให้เดินไปไหน กักบริเวณนะพี่น้องกักบริเวณอยู่เท่านี้ อ่าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเราก็จะมาดูความสมบูรณ์กันว่า อ่าพี่กำไรจะสมบูรณ์ได้ขนาดไหน น้องกำปั้นจะสมบูรณ์ได้ขนาดไหนพี่น้องดูวันแรกเลยนะครับวันนี้ เป็นวันที่หกแล้วนะ น้ำสะอาดเราก็จะให้กินตลอดนะครับ จะมีน้ำสะอาดให้กินอยู่ตลอด เจ้าชาญไม่ชาญไม่เปลี่ยนน้ำอ่ะ น้ำเมื่อวานเปลี่ยนทิ้งเลย นี่ ถึงเวลาตอนเที่ยงนะครับชาญก็จะดูแล เรื่อง อาบน้ำเรื่องฝึกสมาธิ แล้วก็กินอาหาร แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ ฝึกจูงก่อนที่จะไปอาบแดดนะครับจะมีการฝึกจูงก่อน เราจะจูงให้เขาเดิน เดินออกกำลังนิดหน่อย ในบริเวณบ้านเรานะครับ นี่ครับเป็นขั้นตอนการ ทำงานนะครับ ขั้นตอนการฝึกโดยลำดับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่หกนะวันนี้เดี๋ยวก็จะจะให้พี่น้องดูจนถึงวันประกวดเลยนะครับจะอัปเดตให้ดูพี่น้องจะได้จำได้ว่าเออน้องกำไรหน้าตาเป็นยังไงควายที่เกิดจากคอกซันดาฟาร์ม น้องกำปั้นหน้าตาเป็นยังไงควายที่เกิดจากคอกลูกศิษย์ของซันดาฟาร์ม นะก็เหมือนกันครับเกิดที่คอกลูกศิษย์กับคอกที่ผมดูแลก็ เราก็จะพัฒนาแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับทำแบบเดียวกัน ไม่ว่าการให้ยาพยงพยาธิอะไรต่างๆนะครับเราก็จะทำแบบเดียวกันหมด อ่าโอเคครับวันนี้ฝากให้พี่น้องได้ติดตามไว้ นะครับสำหรับวันที่หกนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้อีกสัก สามสี่วันก็จะมาอัปเดตให้ดูเลยอีกทีหนึ่งครับเอ่อทีนี้ก็จะห่างไปเรื่อยจะเป็นอาทิตย์นะฮะก่อนจะประกวดจะอัปเดตให้ดูสัก เจ็ดแปดครั้งอะไรเนี่ยครับนะครับโอเคครับ